แผ่นดินเราแผ่นดินทองเราคือของประชาลูกเป็นหนึ่งให้เป็น แต่เป็นไทยไม่นานเท่านานแผ่นดินเราแผ่นดินทองลมเย็นเหมือนลมใจขอดำรงไว้ไทยเป็นไทย รักบ้านรักเมืองเราด้วยใจภักดี แม้ใครมาลองให้เท่าไร ปกป้องสยามของไทย เราทุกคนจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนว่าดีดีหนึ่งสองสามสี่นั่นน่ะคือที่เฮ้เอาเฮ้เย้เย้เย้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  ดูดีอันนี้ก็อยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ามือถือหนูอยากได้เฮ้ยอันนั้นก็โอเคหัวใจก็อยากได้ก็พอได้ไหมนะคะแค่นี้แค่นี้หนูอยากได้ได้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ได้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ ได้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ ได้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้
ออกมาเจอกับคุณคืนนี้บอกได้เลยเนื้อคู่ทันทีอยากให้แฟนคุณยังไม่มีพรุ่งนี้ใจจะวายเชิญคุณไป dance on the floor อยากคือกินคุณรู้ไหมอยากเข้าไปลูบไหล บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยังคงแค่น้อยคุณโอเคไหมเธอเราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อยให้เธอคุณนั้นยังโสดอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชู้โอเค โอเคป่ะ
โอเคนะโอเคนะ
โอเคป่ะ
โอเคป่ะ นกน้อยคล้อยบินเมื่อเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนต์ฤทัยมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลไม่ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่ บาปกรรมคงมีจำทนระทม
พอเพียงมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณซื่อตรงไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมี มีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียง ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อคลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะเป็นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝัน คืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจึงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจ จนเพียง พอ
ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมค่ะ